شمالي شمالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุขความจำเริญความเมตตาปราณีจากอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่หัวใจของท่านผู้รับชมรายการทุกท่านนะครับ ขณะนี้ ท่านกำลังรับชมรายการตักวา ในช่วงของตะซวุฟอัลอิสลาม ก็เป็นภารกิจของเรา อีกวาระหนึ่งนะครับ ที่จะนำพาหัวใจของ ผู้รับชมให้มีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นนะครับ อุปสรรค สำคัญในการเตาบะห์ ซึ่งผมคิดว่า ท่านผู้ฟังนั้น หลายๆท่านด้วยกันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับ เพราะแน่นอนเหลือเกินว่า หากตั้งคำถามว่าท่านผู้ชมนั้นอยากจะเตาบะห์หรือเปล่า ต้องการที่จะทำการเตาบะห์กันหรือเปล่า มากมายก็บอกว่าอยากที่จะทำการเตาบะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ มันมีอุปสรรค อุปสรรคบางประการที่มาหักห้าม ให้ล่าช้าในการเตาบะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อท่านได้ รู้จัก และผูกพัน กับพระนามของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหกพระนาม ที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือพระนามอัลฆอฟาร ผู้ทรงอภัยยิ่ง พระนามอัลฆอฟูร ผู้ทรงอภัยโทษยิ่ง พระนามอัตตะวาบ ผู้ทรงรับการสารภาพยิ่ง พระนามอัลอาฟู ผู้ทรงยกโทษยิ่ง พระนามอัลเราะห์มาน ผู้ทรงเมตตาแผ่ไพศาล และพระนามอัรเราะฮีม ผู้ทรงเมตตา ตลอดไป เมื่อท่านได้มีความผูกพันกับบรรดาพระนามเหล่านี้ มีการรู้จัก มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ท่านก็จะมี หัวใจที่ทวินหาอยากที่จะทำการ สารภาพผิดต่อพระองค์อย่างเหลือเกินอย่างแน่นอนนะครับ บางครั้งท่านอาจจะคิดไปว่า หลังจากเตาบะห์แล้ว ฉันคงจะหวนกลับไปกระทำบาปอีกครั้งเป็นแน่ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำการเตาบะห์ นี่คืออุปสรรค ที่มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะบาปที่ได้กระทำนั้น เราไม่มั่นใจว่าจะทิ้งมันได้อย่างเด็ดขาดหรือเปล่า ก็เลยคิดไปว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไร ที่จะทำการเตาบะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่า เราจะหวนกลับ ไปกระทำอีกครั้งหนึ่ง แต่ท่านโปรดรู้ไว้เถิดว่า ความนึกคิดดังกล่าวนั้นเป็นการหลอกลวง เป็นการกระซิบกระซาบจากชัยฏอนนะครับ เพราะท่าน รู้ได้อย่างไรว่าหลังจากเตาบะห์แล้วนั้นท่านจะหวนกลับไปกระทำบาปอีกครั้ง เพราะบางทีท่านอาจจะตายไป ในสภาพของผู้ที่เตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา ก่อนที่จะหวนกลับไปกระทำบาปก็เป็นได้นะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม หากท่านไม่ยอมทำการเตาบะห์ เพราะไม่มั่นใจ เพราะกลัวว่า จะกลับไปกระทำบาปอีกครั้งหนึ่งเป็นแน่ ท่านก็อาจจะตายไปจากโลกนี้ โดยมีวาระสุดท้ายที่เลวร้ายก็เป็นได้นะครับ เนื่องจากตายไป โดยที่ยังไม่เตาบะห์ ต่ออัลลอฮฺตะอาลาจากบรรดาบาปทั้งหลายมากมาย นะครับ ซึ่งท่านอิหม่ามอัลฆอซาลี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่า ดังนั้นถ้าหากว่ามีความกลัว กลัวว่าจะกลับไปกระทำบาปอีก ก็จำเป็นที่เขาจะต้องมีความตั้งใจอย่างเด็ดขาด และสัตย์จริงว่าจะไม่หวนกลับไปกระทำบาปอีก จะต้องมีความมั่นใจนะครับ อย่างเด็ดขาดว่าจะไม่หวนกลับไปกระทำบาปอีก และด้วยความ โปรดปรานของอัลลอฮฺตะอาลานั้น พระองค์ก็จะทรงตอบรับการเตาบะห์จากบรรดาบาปทั้งหลาย แต่ถ้าหากว่าท่านได้พลาดพลั้งกลับไปกระทำบาปอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าอัลลอฮ์ได้ทรงอภัยโทษ บรรดาบาปทั้งหลายของท่านที่ผ่านมาทั้งหมดแล้ว แต่ท่านมีเพียงบาปเดียว ที่เพิ่งกระทำมันขึ้นมาในปัจจุบัน ดังนั้นท่านผู้ชมครับ ผู้ใดที่มีบาปนั้นก็อย่ารีรอในการเตาบะห์ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าท่านได้ทำการเตาบะห์อย่างจริงใจแล้วเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านก็พลาดที่ ในการกระทำบาปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านอย่าลืมว่า บาปทั้งหมดที่ได้เตาบัตอัลลอฮฺตะอาลาทรงยกโทษให้ และท่านก็จะมีบาปเดียว ที่ท่านได้ พลาดพลั้งไปกระทำมันขึ้นมาอีก ดังนั้นเงื่อนไขของการเตาบะห์ จึงจำเป็นที่จะต้องมีนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเตาบะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเตาบะห์จากบาปนั้นมีสองประเภทด้วยกันนะครับ หนึ่งการเตาบะห์จากบาปที่เป็นสิทธิ ของอัลลอฮฺตะอาลาเรียกว่าฮักกุลลอฮ์ เช่น ทิ้งละหมาด ทิ้งการออกซะกาตทิ้งการถือศีลอด ทำการดื่มเหล้าสุราทำซินา ทำการกินดอกเบี้ยเป็นต้นนะครับนั่นถือว่าเป็น บาปที่เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺตะอาลาเขาเรียกว่าฮักกุลลอฮ์ ประเภทที่สอง เตาบะห์จากบาปที่เป็นสิทธิ์ของเพื่อนมนุษย์ เรียกว่าฮักกุลอาดามีหรือฮักกุลอาดัม เช่นการทรพีต่อบิดามารดา การยักยอกทรัพย์สินของผู้อื่น การติฉินนินทา เป็นต้นนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น บาปที่เป็นฮักกุลอาดัม บาปที่เป็นสิทธิของเพื่อนมนุษย์ ในประการแรก เงื่อนไขของการเตาบะห์จากบาปที่เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ หากผู้ใดที่ทำการเตาบะห์ ครบเงื่อนไขสามประการนี้ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทำการตอบรับบาปของเขา เงื่อนไขประการแรก ต้องละเลิกจากบาปที่เขาได้กระทำ ต้องละเลิกจากบาป ที่เขาได้กระทำ ท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัร อัลไฮตามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าการละเลิกจากบาปนั้นคือการละเลิกจากบาปเพื่ออัลลอฮ์ ละเลิกจากบาปเพื่ออัลลอฮ์เท่านั้น ดังนั้นถ้าหากเขาละทิ้งบาป เพราะกลัว คือเพราะกลัวคนอื่นจะตำหนิ ถ้าหากเขากระทำบาปต่อไป เขาจึงทำการละเลิกบาปนั้นเพราะกลัวคนอื่นจะตำหนิวิจารณ์ หรือเขาละเลิกจากบาปเพื่อโอ้อวด อวดให้ผู้คนรู้ว่าเขานั้นไม่ได้กระทำบาปอีกแล้ว เขาเป็นคนดีแล้ว เขาเป็นคนที่ละเว้นจากการกระทำสิ่งที่ผิดแล้ว หรือกรณีอื่นๆที่เป็นการละเลิกจากบาปที่มิได้มีเป้าหมายเพื่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็นับว่าเขายังไม่ใช่เป็นผู้ที่ละเลิกบาปอย่างแท้จริงนะครับ และการเตาบะห์ของเขานั้นก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้ ตามทัศนะของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิหม่ามอัลฆอซาลี เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่า ให้ผู้เตาบะห์ละเลิกกระทำบาป เพราะยอมสยบต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ และกลัวการลงโทษของพระองค์เท่านั้น การเตาบะห์ถึงจะใช้ได้ มิใช่ละเลิกจากบาปเพราะปรารถนาในเรื่องของดุนยา ต้องการยศต้องการตำแหน่ง จึงทำการละเลิกจากบาป หรือทำการละเลิกจากบาปเพราะกลัวผู้คนจะประณาม ต้องการที่จะ ได้รับการสรรเสริญ จากผู้อื่น หรือต้องการที่จะมีชื่อเสียง เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเขานั้นเป็นผู้ที่เตาบะห์ จากบรรดาความผิด หรือบาปทั้งหลายที่เขาได้เคยกระทำมาแล้ว หรือเพราะว่า เขาได้ละเลิกบาปเพราะร่างกายอ่อนแอไม่มีความสามารถที่จะ กระทำความชั่วได้เพราะว่าแก่ชราแล้ว เขาเลยละเลิกบาปอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ หรือเพราะว่ายากจน ไม่มีเงินทองแล้วจึงไม่สามารถที่จะเล่นการพนันได้เป็นต้น ก็เลยทำการละเลิกบาปด้วยเหตุประการเหล่านี้ ถือว่าการเตาบะห์ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้อัลลอฮฺตะอาลายังไม่ทรงตอบรับดังนั้นประการแรก ต้องละเลิกจากบาปที่เขาได้กระทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะ สยบต่อความยิ่งใหญ่หรือกลัวการลงโทษของพระองค์ ต่อไปประการที่สอง ต้องมีความโศกเศร้าเสียใจต่อบาปที่ได้กระทำนั้น ซึ่งท่านอิหม่ามอัลฆอซาลี เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวอธิบายว่า ความโศกเศร้าเสียใจ เพราะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และกลัวการลงโทษของพระองค์นั้น ต้องเป็นสิ่งที่มากระตุ้นให้เขาทำการเตาบะห์อย่างจริงใจ นั่นคือสิ่งที่อิหม่ามกอซาลีได้อธิบายไว้ ไม่ใช่โศกเศร้าเสียใจเพราะสิ่งอื่น ไม่ใช่โศกเศร้าเสียใจ เพราะเล่นการพนันหมดตัว แล้วโศกเศร้าเสียใจอย่างนี้ถือว่าไม่ได้ แต่การโศกเศร้าเสียใจนั้นต้องเพื่ออัลลอฮ์ ยำเกรงกลัว ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ มีความกลัวต่อการลงโทษของพระองค์ นะครับไม่ใช่โศกเศร้าเสียใจ เพราะกลัวว่าผู้คนจะประณาม หรือโศกเศร้าเสียใจเพราะถูกลดเกียรติจากสายตาของบุคคลทั้งหลาย เนื่องจากว่า เป็นความโศกเศร้าเสียใจเพื่อมนุษย์นะครับ ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นประการที่สอง จะต้องมีความโศกเศร้าเสียใจต่อการกระทำบาปนั้น เพื่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเตาบะห์จึงถูกตอบรับจากพระองค์นะครับอินชาอัลลอฮ์ ส่วนประการที่สามซึ่งเป็นประการสุดท้าย ในเรื่องของการเตาบะห์ จากบาปที่เป็นฮักกุลลอฮ์ เป็นสิทธิของอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือตั้งใจอย่างเด็ดขาด อย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่กลับไปกระทำบาปนั้นอีก ซึ่งท่านอิหม่ามอัลฆอซาลี รอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวอธิบาย ถึง เงื่อนไขข้อที่สามนี้ว่า ผู้ที่ทำการเตาบะห์เนี่ยนะครับ ต้องมั่นใจ มีความมั่นใจ อย่างเด็ดเดี่ยว และตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่กลับไปกระทำบาปอีก ดังนั้นถ้าหากเขาละทิ้งบาป โดยที่จิตใจนั้นยังลังเลว่า บางทีเขาอาจจะกลับไปกระทำบาปอีก หรือไม่มีความมั่นใจว่าจะละทิ้งบาปนั้นได้ แน่นอนว่า เขาเพียงแค่ละทิ้งบาปเฉยๆนะครับ โดยมิได้เป็นผู้ที่เตาบะห์จากบาปแต่ประการใดเลย ดังนั้น ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าหากผู้ที่ทำการเตาบะห์ ได้ขาดเงื่อนไขหนึ่งจากสามเงื่อนไขนี้ การเตาบะห์ของเขาก็จะใช้ไม่ได้และไม่สมบูรณ์ ตามทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วพระองค์ก็จะไม่ทรงตอบรับ การเตาบะห์ของเขาวะลัยอาซุบิลลาห์ ตอนนั้นท่านผู้ชมที่เคารพครับเรามาเตาบะห์ ต่ออัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลากัน ให้ครบสามประการนี้ เพื่อหัวใจของท่านนั้น จะได้เดินทาง ให้มีความผูกพัน เชื่อมกับอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วท่านก็จะ ตายจากโลกดุนยานี้ไป โดยมีความรักมีความทวินหา ที่จะพบกับพระองค์แล้วพระองค์ก็จะมีความรักที่จะพบกับท่าน อินชาอัลลอฮ์ ในคราวต่อไปเราก็จะมาพบกัน อีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพครับเพื่อให้รายการของเรานี้อยู่ต่อไปได้ โปรด สนับสนุนรายการของเราได้ โดยผ่านทางบัญชีที่ได้ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะครับ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาวะอาลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์